คุณผู้ชมครับ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังครับ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ผมนั้นจำได้ไม่เคยลืม ย้อนกลับไปวันที่ 13 มีนาคม พศ 2556 เวลาประมาณ 5 โมงเย็น หลังจากที่ผมเลิกเรียน ผมก็จะเดินไปรอรถที่ป้ายรถเมล์เป็นประจำเหมือนกับทุกวัน แต่วันนั้นมันแตกต่างกันออกไปครับ ระหว่างทางที่เดินมันเงียบมาก บรรยากาศโดยรอบไร้ซึ่งผู้คน ในใจผมก็ได้แต่คิดว่า เอ๊ะ เวลาแบบนี้เขาคงกลับบ้านกันหมดแล้วแหละ เมื่อผมเดินไปถึงป้ายรถเมล์ยืนรอรถไปได้สักพัก รถเมล์สายที่ผมรอนั้นก็ยังไม่มา ระหว่างนั้นเองได้มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมายืนอยู่ข้างๆผมครับ สวมชุดคลุมสีขาว ผมยาว ก้มหน้าก้มตาไม่พูดจากับใคร ในตอนนั้นที่ป้ายรถเมล์มีเพียงแค่ผมและผู้หญิงคนนั้นเท่านั้นนะครับ ผมรู้ได้ทันทีเลยว่า ผู้หญิงที่มายืนอยู่ข้างๆผมในตอนนั้น เธอไม่ใช่คน ผมตั้งสติแล้วรีบล้วงเอามือถือที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงออกมา เพื่อที่จะโทรหาแม่ แต่มือถือเจ้ากรรมดันไม่มีสัญญาณครับ สายตาของผมเหลือบมองเห็นนาฬิกาที่อยู่บนหน้าจอมือถือ ตอนนั้นเป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่ง ผมก็ได้แต่หลับตาแล้วพูดกับตัวเองในใจว่า ยังไม่มาอีกเหรอ น้องๆที่นัดกันไว้นี่ยังไม่มากันอีกเลยครับผมไม่มีอะไรจะเล่าต่อแล้วนะงั้นเปิดคลิปเลยแล้วกันเอาละครับผมคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Find The Pandas ใน part ที่ 9 แล้วนะครับผมสำหรับ part นี้มีอัปเดตใหม่ด้วยนะครับคุณผู้ชมมาแพนด้าอีก 4 ตัวนั้นถูกเพิ่มเข้ามามีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปหากันเลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปเก็บเจ้า Atomic Panda หรือว่าแพนด้าระดับพระเจ้าเนี่ยเราไปเก็บตัวใหม่ที่ถูกอัปเดตเข้ามากันก่อนนะครับตัวแรกครับคุณผู้ชมครับหลังตึกตรงนี้นะครับผมตามผมมาเลยนะครับ เฮ้ยนั่นมันจรวดนี้นะโอเคพอเรามาตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับวิธีการเข้าครับให้เปิดชิปล็อกแบบนี้นะครับผมหันข้างแล้วก็กระโดดเข้ามาครับผมเพื่อความง่ายนั่นเองนะครับจากนั้นมาตรงนี้ครับให้เราเข้ามาด้านในนะแล้วก็กดตรงนี้นะเห็นไหมมันจะมีรูปมืออยู่เนี่ยกดไป1ครั้งปุ๊บเป็นการขึ้นลิฟต์มาชั้น2นะครับผมจากนั้นตรงมาเลยครับผมเข้ามาในจรวดนะครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวนะให้เรากดสตาร์ทนะครับผมเมื่อสักครู่นี้เพื่อนเขาบังครับกดสตาร์ทนะครับแบบนี้1ครั้งแล้วก็กดตามตรงนี้1ปุ๊บ2 3 4แบบนี้นะครับผมคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวนะทำไมไม่วาร์ปทำไมเรายังไม่วาร์ปเอาใหม่สิ 1 2 3 4แบบนี้ครับผมคุณผู้ชมฮะแล้วเราก็จะมาโผล่ที่ดวงจันทร์นั่นเองครับผมแล้วนั่นใครน่ะนี่มันแพนด้าตัวแรกของโลกหรือเปล่าแอสโตแพนด้านะครับคุณผู้ชมฮะส่วนเราก็เป็นฟลามิงโก้ตัวแรกของโลกครับผมที่ขึ้นมาเหยียบดวงจันทร์ครับแพนด้าตัวถัดมานะครับคุณผู้ชมครับให้เรามาบริเวณโซนทะเลทรายครับผมจากนั้นเข้าไปในพีระมิดสฟิงซ์ตรงนี้ครับผมเข้าไปเลยนะครับคุณผู้ชมฮะมาโผล่ที่เขาวงกตนั่นเองเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเดินตามผมมานะครับผมมาด้านขวาสุดแบบนี้นะครับผมจำไว้นะตรงนี้นะขวาสุดนะครับทีนี้ก็มาตรงนี้ตรงไปนะครับผมขวาครับขวานะฮะขวาอย่างเดียวเลยครับคุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมพอมาตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเลี้ยวขวานะครับตรงไปครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมเลี้ยวขวาซอยนี้นะครับผมจากนั้นก็ตรงไปเลยนะครับผมทีนี้เลี้ยวซ้ายครับคุณผู้ชมฮะซ้ายปุ๊บขวานะครับผมตรงมาเลี้ยวซ้ายตรงไป ตรงไปสุดทางเลยนะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับคุณผู้ชมฮะตรงไปสุดเลยครับผมเลี้ยวขวาเราจะเจอนี่มันคืออะไรกันเนี่ยกระโดดไต่เสาขึ้นไปครับเราจะมาโผล่บนยอดพีระมิดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้เขาตรงนี้ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับผมแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นแพนด้ายางที่เพื่อนเขาเหยียบอยู่เนี่ยเราก็กระโดดเก็บได้เลยครับผม Airbender Panda แพนด้าตัวถัดไปนี่ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะแต่ก่อนอื่นแวะกินราเมงกันก่อนครับผมขอเล็กน้ำไม่ผักชามหนึ่งครับเฮ้นี่มันร้านราเมงนะไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยว ชอบนะกินปูแต่ชอบกินยูมากกว่าเอาว่ามุกเสี่ยวมากันติดๆเลยครับคุณผู้ชมครับเอาเลยครับผมสำหรับแพนด้าตัวถัดไปลิ้นพันกันเลยนะสำหรับแพนด้าตัวถัดไปครับคุณผู้ชมฮะให้เรามากดที่ชามราเมงตรงนี้ครับผม10 ชามนะครับคุณผู้ชมฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมทีนี้ให้เราเอาชามราเมงขึ้นมาแบบนี้ครับผมจากนั้นทำการกินครับโดยการกดไปที่หน้าจอนะครับผมหรือว่าจะคลิกไปที่ตัวละครเราก็ได้นะครับแบบนี้กินไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะครบ10 ชามนะครับผมนี่นะปุ๊บเราก็จะวับมาที่นี่คือ ที่ไหนกันเนี่ยนี่คือหมู่บ้านโคโดฮะไม่ใช่ครับผมนี่คือที่ที่เราจะไปเก็บเจ้าซือยาคู นารูโตะแพนด้านั่นเองครับผมคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนี่นะครับผมเราต้องทำการ obby ตามทางตรงนี้ไปนะครับผมนะถ้าเราตกตรงนี้คือตายเดี๋ยวตกให้ดูก็แล้วกันฮะนี่เราจะกลับมาเกิดใหม่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นก็ไปกันเลยครับผม obby ตามทางไปนะครับคุณผู้ชมครับฝึกวิธีการเป็นนินจาก่อนที่เราจะไปเก็บเจ้า Atomic Panda นะครับผมเทคนิคตรงนี้ครับให้ซูมหน้าจอออกขึ้นมาแบบนี้นะครับผมและมองแค่มุมเดียวครับผมจะบอกคุณผู้ชมยังไงดีวะยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมจะมองปลายเสาด้านนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมก็มองแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับผมแล้วก็นับจังหวะเอานะครับเดี๋ยวดูผมก็แล้วกันนะ1 2 3ไป สวยแบบนี้นะครับผมและอันนี้หมุนเป็น หมุนเร็วไปไหมเนี่ยโอเคนับจังหวะเหมือนเดิมครับผมซูมหน้าจอออกครับผมเฮ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดเพื่อนอย่าเบียดอย่าเบียดสิมิงโก้รอก่อนใจเย็นๆจากนั้นก็ ไปครับผม ไปครับผมสวยรอ เราแค่รอจังหวะซูมหน้าจอออกนิดนึงครับผมจะได้เห็นกันแบบชัดๆนะครับคุณผู้ชมฮะ1 2 3ไปครับผมอู้สวยงามครับผมแล้วตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้ว่าเร็วแล้วนะครับผมอันนี้เร็วกว่าว่ะ เฮ้ยเอาหน้าจอผมเป็นอะไรเนี่ยผ่านมาได้ไงครับเนี่ยโอ้ my god เร็วเข้าเพื่อนๆผมรออยู่ไปก่อนแล้วกันนะรู้สึกว่าเพื่อนน่าจะนานครับคุณผู้ชมมาโอเคพอเราผ่านตรงนี้มาได้แล้วนะครับผมจากนั้นให้เรามาตรงนี้ครับคุณผู้ชมมาแล้วก็กระโดดใส่เถาวัลย์ตรงนี้กระโดดใส่ต้นไม้ตรงนี้ครับผมแล้วก็กระโดดลงไม้ตรงนี้โอ้โหทำเซียนเหมือนเรียนมาโอเคทีนี้เราก็รอครับผมรอจังหวะเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวขอดูก่อนนะโอเค ตรงนี้ไม่น่ายากนะคุณผู้ชมผมคิดว่าเราน่าจะผ่านกันได้ง่ายๆนะครับนับ1นับ2 3 4 5 6 7 8 9 10เดี๋ยวมานะครับไปอ้วกแป๊บ สวยแล้วก็โดดมองนี้ครับคุณผู้ชมมา ทีนี้โอ้โหตรงนี้ งานหยาบครับคุณผู้ชมเราต้องกระโดดมองนี้ครับเพื่อไปตรงนี้แล้วก็ไต่เถาวัลย์ไปตรงนู้นครับผมแล้วก็กระโดดไปตรงนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้โอ้โหไปเอาตัวอื่นก่อนดีไหมเนี่ยรู้สึกว่ายากจะจัดเลยนะเนี่ยนี่มันคือแพนด้านินจานารูโตะครับคุณผู้ชมฮะเราต้องพิชิตมันให้ได้โดยการรอจังหวะแป๊บหนึ่งนะถ้าผมโดนไม้ กระเด็นตกวะเนี่ย <laughs> เราจะเสี่ยงดูดีไหมแต่ผมว่าอย่าเลยเดี๋ยวนับจังหวะแป๊บหนึ่งนะโอเค ปึ๊บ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  โดดไปจากนั้นก็โดดมาตรงนี้ครับผมโอ้โหสวยจังหวะนี้เราก็ค่อยๆไต่เถาวัลย์ไปครับผมเฮ้ย เดี๋ยวเอาวิ่งเร็วออกกันดีกว่าคุณผู้ชมเสียวครับเสียวครับผมค่อยๆค่อยๆโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กระโดด สวยครับผมเปิดวิ่งเร็วคืนครับคุณผู้ชมฮะทีนี้เดี๋ยวนะดูแป๊บโอเคได้อยู่ลงไปครับเฮ้ย ไม้มันจะคอยผลักเราตกอ่ะเดี๋ยวนะไปไงวะเนี่ยถ้าเราวิ่งมาหยุดอยู่นี้ มีที่ให้พักไหมโอ้โหที่ให้พักแค่นิดเดียวบ้าไปแล้วเราจะผ่านไงครับคุณผู้ชมเนี่ยต้องลองแล้วแหละครับผมไม่ลองไม่รู้ครับนาทีนี้ถ้าไม้มาตรงนี้ปุ๊บแล้วจังหวะที่ออกผมวิ่งยาวเลย คุณผู้ชมว่าถึงไหมผมว่าไม่น่าป่ะ ไม่น่าถึง <laughs> ตายแน่เลยผมถ้ารอบนี้ไม่ผ่านก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะได้มีต่ออีกรอบแน่นอนไปครับผมหยุดหยุดหยุด ได้อยู่ว่ะโอเคสวยงามครับผมทีนี้ก็รอจังหวะครับคุณผู้ชมฮะจังหวะมาจังหวะมาแล้วก็หยุดหยุดหยุด เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวจะจัดบอกเลยนาทีนี้โอเคนิดเดียวนิดเดียว ไปครับผมไป เอาว่ะทีนี้ก็กระโดดกระโดดแล้วก็เดี๋ยวเอาวิ่งเร็วออกก่อนครับผมเปิดชิปล็อกมาครับ ค่อยๆค่อยๆตาย อึ๊บ กระดึบ กระดึบนิดนึงนิดนึงครับผมขอนิดนึง สวยนั่นแหละครับผมทีนี้ก็กระโดดไต่เสาขึ้นไปครับเดี๋ยวนะ
まさか。
ขึ้นมาบนนี้เพื่อที่จะกระโดดไปตรงนี้ โอ้ my god <laughs> เอ้ยทำไมมันยากจังเลยอ่ะยากจะจัดครับคุณผู้ชมเจ้าแพนด้านารูโตะครับโอเคแต่ก็ แบบที่บอกฮะไม่ลองไม่รู้ครับเราต้องเสี่ยงดูครับคุณผู้ชมครับนาทีนี้ก็กระโดดไปแล้วครับกระโดดไปแล้วเกาะครับผมสวยได้อยู่ครับตอนนี้ก็ไต่ขึ้นไปครับคุณผู้ชมฮะไต่ขึ้นไปนิดนึงนิดนึงโอเค โอเคประมาณนี้กำลังดีครับผมเราจะไปซ้ายหรือขวาดีครับคุณผู้ชมฮะสามารถไปได้2ด้านเลยนะครับผมผมจะไปซ้ายก็แล้วกันนะครับผมตรงนี้ครับคุณผู้ชม โอเคเปิดวิ่งเร็วมาก่อนครับ ปึ๊บชิปล็อกมาด้วยฮะทีนี้ก็ ถ้ากระโดดด้านข้างเกาะได้เปล่าวะผมกลัวมันต้องกระโดดไซด์โค้งเพื่อไต่ขึ้นไปอะไรแบบนี้คุณผู้ชมครับเราลองดูนะครับไม่แน่เราอาจจะได้นะครับผม1 2 3ได้อยู่อ่ะคุณผู้ชมสวยงามเลยครับผมแหมขึ้นมาได้แล้วนะครับผมทีนี้ผมว่าเราเอาวิ่งเร็วออกดีกว่านะครับผมแล้วก็เปิดชิปล็อกมาแบบดีครับแล้วก็กระโดดไป ค่อยๆค่อยๆช้าๆแต่ชัวร์ช้าๆแต่ชัวร์ครับผมหันนิดนึงครับกระโดด ได้อยู่ครับผมทีนี้ให้เรากระโดดลงต้นไม้ตรงนี้ใช่ไหมใช่แน่เลยว่ะนั่นไงนั่นไงแพนด้านารูโตะคุณผู้ชมเอาเว้ยนารูโตะซาสึเกะ เกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบล่วงแล้วครับผมทีนี้ไต่ขึ้นไปได้เลยใช่ไหมฮะผมว่าน่าจะใช่ว่ะมันมีเส้นเดียวคุณผู้ชมเราไต่ขึ้นไปเลยไต่ไปกระดึบกระดึบอย่าตกนะเว้ยถ้าตกนี่คือ ร้องเลยนะครับ ร้องเลยนะครับผมร้อง เอาเว้ยแล้วเปิดวิ่งเร็วมาแบบนี้แล้ววิ่งมากระโดดมาได้แล้วครับผมแพนด้านารูโตะโอ้ my god การเก็บแพนด้าตัวนี้ทำให้ผมได้รู้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือหลังคายังมีขี้นก แพนด้าตัวถัดมาครับคุณผู้ชมครับแพนด้าอะไรเอ่ยไม่ใช่ผมไม่ได้ถามคุณผู้ชมนะมันคือชื่อแพนด้าครับผมมันชื่อว่าแพนด้าอะไรเอ่ยครับเดี๋ยวเปิดให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับผมนี่นะเป็นระดับ mythic ด้วยคุณผู้ชมครับนั่นหมายความว่ามันจะต้องยากกว่าเมื่อกี้แน่นอนเลยครับเจ้านารูโตะเนี่ยเป็นระดับ legendary นะครับผมให้เราเข้ามาด้านหลังพีระมิดตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะจากนั้นกดตรงนี้ครับผม1ครั้งครับแล้วก็ใส่รหัสครับผมรหัสก็คือ0หมดเลยครับให้เรากด0ไปเรื่อยๆนะครับผมนะแล้วเราก็จะวาร์ปมาที่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะทีนี้ให้คุณผู้ชมกดตามผมนะครับผมตรงนี้คือ1ครับ 2 3 4ปั๊บเราก็จะ warp มาที่ obby แบบนี้แล้วเจอเพื่อนด้วยครับคุณผู้ชมฮะอะไรกันเนี่ยมืดจะจัดไปครับผมไปครับนารูโตะก็ผ่านมาแล้วตอนนี้เราเป็นนินจาฟามิงโก้แล้วเพราะฉะนั้นไม่กลัวครับผม obby ยากกว่านี้มีอีกไหมบอกเลยว่าแบบนี้ทั้งวันยังได้นะครับผมเดี๋ยวตามเพื่อนไปนะโอเคตรงนี้เราต้องรอครับคุณผู้ชมฮะ อ๋อ ของใครของมันใช่ไหมยังว่าอยู่ทำไมเพื่อนลอยได้วะเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวผมรอจังหวะแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะจากนั้นก็โดดครับผมสวยแล้วก็โดดแล้ว มือมันลั่นโดดเร็วไปนิดนึงผมจะไม่ยอมแพ้ตราบใดที่ยังมีตายเกิดในเมื่อ Atomic Panda มันตายแล้วไม่สามารถเกิดแบบนี้ได้ครับคุณผู้ชมฮะมันยากกว่านี้เยอะเลยนะครับผมเรายังผ่านไม่ได้เลยนะครับผมนะ เราก็จะต้องผ่านตรงนี้ให้ได้สวย สวยอ้าว อ๋อมันต้องกระโดดไปด้านหน้าอีกผู้พัฒนาแบบเขาลืมจ่ายค่าไฟหรือเปล่าครับคุณผู้ชมฮะทำไมมันมืดจังเลยครับเนี่ยถ้ามันสว่างกว่านี้ก็จะทำให้เราเล่นง่ายกว่านี้เยอะเลยครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเทคนิคการเล่นแมปตรงนี้ครับใส่อะไรที่มันสว่างสว่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าจะเป็นชุดฟลามิงโก้แบบผมก็ได้นะครับคุณผู้ชมฮะกระโดดลงมาแล้วก็ ตายอีกแล้วครับผมคุณผู้ชมครับนี่ก็ผ่านมา3ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับผมก็ได้แต่เฝ้าถามตัวเองครับว่า ยังไม่ได้อีกเหรอครับจะต้องตายอีกสักเท่าไหร่ถึงจะเก็บเจ้าแพนด้าตัวนี้ได้ เรียกได้ว่าเป็นแพนด้าอีกตัวหนึ่งที่โคตรยากเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ obby เป็นอะไรที่สลับซับซ้อนยากจะจัดแล้วก็ตกตายอีกแล้วครับผมโอ้โหโอ้ตาย เรียกได้ว่าตายได้ตายดีครับ ให้โอกาสครั้งสุดท้ายฟามิงโก้น้อยจะไม่ทนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ตายไปประมาณ145รอบน่าจะได้นะครับผมไอ้ตรงเนี้ยผ่านชิวๆคุณผู้ชมผมไปติดตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมนะเนี่ยติดตรงเนี้ยคุณผู้ชมพอเรากระโดดไปได้ใช่ไหมครับกระโดดตรงนี้ได้นะครับผมแล้วผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยครับผมนะมันเป็นงงว่ะคุณผู้ชมนะคือมันเป็นทางสวนกันนะผมไม่รู้ว่าจะกระโดดไปตรงไหนนะครับผมนะเอาแหละตรงนี้เดี๋ยวเราหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผมเดี๋ยวค่อยมาต่อกันนอกรอบนะครับสำหรับเจ้าแพนด้าอะไรเอ่ยตัวนี้ครับเอาเลยครับผมสำหรับ Find The Panda ใน part นี้ครับคุณผู้ชมฮะตอนแรกผมตั้งใจไว้ว่ายังไงก็จะต้องเก็บเจ้า Atomic Panda ให้ได้นะครับผมปรากฏว่าน้องๆที่นัดกันไว้ครับนัดไว้ทำไมไม่มาปล่อยให้ผมรออยู่คนเดียวเลยนะครับแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งมาเล่นด้วยนะฮะคนไม่พอครับผมคุณผู้ชมครับมันต้องใช้5คนนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่งคุณผู้ชมฮะเจ้าอะไรเอ่ยแพนด้านี่ก็ยากเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะผมว่ายากเนี่ยไม่แพ้เจ้า Atomic Panda เลยนะครับผมนะเอาละครับผมสำหรับ Find The Panda ใน part นี้ครับแล้วถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับแล้วก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยสิครับว่าเพื่อนๆคิดว่าแพนด้าตัวไหนเก็บยากที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย